ครับ
สวัสดีครับเทพยาไทยแสงมรกตครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แสงมรกต
ก็อยู่ที่เดิมใกล้ๆนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
ครับ ก็มีพรพิทักษ์มีสุชัยเล็ก
เมืองในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หลายคน 23ครับ
สูงเท่าไหร่
173
น้ำหนักไปปล่อย
60 64
มวยสไตล์เลยครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เรามาเจอเพชรรุ่งเรืองนะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์
ก็ เข่า
วันนี้มาเจอเพชรรุ่งเรืองวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆตามตาย
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่จิตรเมืองนนท์ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับชัยเมืองนนท์
เปมั่ง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
129
129วันนี้ต่อย131เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ช่างมา
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าเข้าไปชั่ง
เกินอยู่จุดสาม
ก็ยืดเส้นยืดสายเอาร่างกายตอนนี้ เต็มร้อย
ครับเต็มร้อย
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะของค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วัน ขอโชคดีมากครับ